โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เป็นการสุ่มตามหาจิ๋นซีฮ่องเต้ของ ID ป้ายเหลืองนะครับ ก็จะได้หรือไม่ได้ไม่รู้นะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมกันจนจบนะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าจะได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ ก็ ตัวเหลืออยู่ประมาณนี้นะ เปิดได้อีกประมาณ 5 ครั้งนะครับ มา ลุยเลยครับ ขอให้ได้นะครับ คือถ้าได้มาเนี่ยโอ้โหผมปั้นเลยนะ จริงๆ คือถ้าได้จินซีมาผมปั้นเลยนะครับ ไม่ดองละ โอ้โหเรียบร้อย นักบูไซมอน โอเค มา เอาใหม่ครับ มาแหละ รอบนี้ต้องมาแล้วทุกคน จิตวิญญาณผมมันบอกว่าจินซีฮ่องเต้อยู่ในนี้ อยู่ในลูกเหลืองๆนี้ โป้ง โอ้โหฮิเมะ โอ้โห จบเลยว่ะฮิเมะมานี่ อันนี้ที่ผมเปิดตอนนี้เนี่ยคือไม่ใช่ตู้เพิ่ม rate นะครับ มาเรามาลองของลองดวงกันสักหน่อยนะครับ ว่า จะได้หรือเปล่าครับโอ้โหมงอัปลักษณ์มงนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนสัก หลายปีที่แล้วเนี่ยน่าจะเก่งอยู่นะครับ <laughs> แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะ ตอนนี้นี่ขี้เกิ่มแล้วครับ มาครับรอบนี้โป้งโอ้โหช็อตเค้ก มาอีกทีครับ เราจะมีโอกาสอยู่ครับ โบ๊ะเรียบร้อย อมยิ้มกะโหลก โอ้โหเจ็บจี๊ดโอเค ในเมื่อตัวไม่ได้ อุปกรณ์ออกก็ยังดีวะใช่ปะ อุปกรณ์8ดาวออกก็ยังดีอ่ะทุกคนมารอบนี้ อุปกรณ์8ดาว3ชิ้นนะแล้วก็7ดาว2ชิ้นนะครับ ก็ผมหวังว่าจะได้หนึ่งในนี้บ้างนะ คือถ้าได้มาเนี่ย ทีมผมเนี่ยจะได้เติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ มาก็เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นะครับ200สุ่มได้แค่ครั้งเดียวด้วยนะ <laughs> วัดใจจัดเลยอ่ะ มาดิทุกคน ปึ้ม5ดาว ไม่ค่อยดีว่ะปึ้งโอ้โห6ครับ โป้ง มาดิวะ8ดาว8ดาวโอ้โห8ดาวโอ้โหเรียบร้อยเกลือ จบกัน เหลืออยู่179รูบี้นะ ลั่นแม่งหมดเลยดีไหมวะเนี่ยเอาแม่งเลยมาลั่นเลยครับทุกคน ผมขี้เกียจดองละนะครับคือใส่สุดเลยอ่ะมาโบงโอ้ยโอ้โห8ดาว แต่มาผิดชิ้นครับทุกคนโอ้มาผิดอันหรือเปล่า นี่มันตู้เพิ่ม rate เกียร์โคลาโบเฮ้ย เอ็งมาผิดตู้มันเนี่ยเอาดี บึ้มโอ้โห6ดาวแล้วคราวนี้ ผมว่าแปลกๆแล้วว่ะทุกคน น่าจะไม่ได้แล้วป่ะ แม่ง คือโอ้โห8ดาวเลียวนานแม่งออกมาขัดเฉยโอ้โห จบเลยคนจะเกิดแม่งมาคุมกำเนิดเฉยเลยทุกคน โอ้นี่ถ้าเกิด มาดิโอ้โหเรียบร้อย6นี่ถ้าเกิดว่าได้8ดาวโคลาโบเมื่อกี้นะผมนี่เดินไปอำเภอแน่นอนนะจะไปแจ้งเกิดนะครับ แต่ไม่มาว่ะ โอ้โหสุดจัดเลยอะ8ดาวเลียวนาดมาขัดข้องเฉย มาขัดข้องขัดขากันนะโอ้โหเรียบร้อยปืน โอเคสำหรับคลิปนี้จบไปแต่เพียงเท่านี้อารมณ์เสียเลยว่ะทุกคน